ได้รับการต้อนรับนะฮะจากพี่น้องชาว นครศรีธรรมราชนะ ขอเสียงคนนครศรีธรรมราชหน่อยเร็ว วันนี้นะฮะแสดงว่านะครับมีผู้โชคดีนะครับ ที่จะได้รับเบนซ์นี่ฮะ จี แอล เอ สองร้อยนะฮะมูลค่าถึงสองล้านเก้าหมื่นบาทครับ จะเป็นใครนะฮะแต่ที่รู้ๆนะฮะว่าเขาเป็นคนนครแน่นอนนะฮะ อ๋อโทษทีตลาดอะไรนะ โอ้ตลาดท่าเรียนนะฮะโอ้เขาบอกว่าตลาดท่าเรียนแห่งนี้นะฮะคนเยอะที่สุดแล้ว ยกมือแล้วไหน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  โอ้โหยกเดินมาเลยฮะเดินมาเลย โอ้ พามาหน่อยเร็ว
มากันหลายคน
โอ้โห มาเลยฮะมาเลยวันนี้มากันทั้งครอบครัวนะฮะวันนี้
เย็นเย็นค่ะ
เย็นเย็นต้องฝาสี
ฟ้าค่ะ
โอ้โห
เป็นพนักงานเป็นแม่ครัวค่ะ
เย็นเย็น
แม่ครัวที่ไหนฮะ
ที่กระบี่ร้านไอคอฟฟี่อะค่ะ
ไหนไหนแฟนแฟนคนไหนอ๋อวันนี้
อ่ามามามาแล้วตอนนี้เป็นเป็นหนี้เป็นสินอะไรเขาอยู่ไหมครับ
ก็มีค่ะมี
เยอะไหมครับเยอะไหม
ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ค่ะ
เท่าไหร่ฮะ
ไปประมาณสี่ห้าหมื่นหกหมื่น
อ๋อห้าหกหมื่นก็สบายนะ
ค่ะ
ก็ไปสร้างบ้านให้แม่ก่อน
ครั้งนี้นะฮะสักขีพยานเราดูนะฮะประกาศผลวันนี้สิบหลักถ้าตรงนะฮะ ก็ตอบว่าตรงใช่ไหม
ชื่ออะไรฮะชื่อ
ชื่อโซอ่าถ้าชื่ออิสลามก็ชื่อโซฟิยะค่ะ
ซอฟียะ
ค่ะ
แล้วถ้าไม่อิสลามครับ
ก็ปริยานุช
ปิยานุช
ห้าแปดสอง
ห้าแปดสอง
หกเก้าแปดศูนย์
หกเก้าแปดศูนย์
สิบหลักผ่านไปตรงไหมฮะ
ตรงค่ะ
ตรงเลยแสดงว่าคุณปิยนุช
ได้เป็นมูลค่าสองล้านเก้าหมื่นบาทขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
สองล้านเก้าหมื่นบา ทโอ้โหเป็นไงฮะง่ายไหม
ก็ภูมิใจค่ะ ตื้นตื้นตันมากเลยปริยานุช ลีลาค่ะบ้านเดิมอยู่นครแต่ว่าที่อยู่ไปอยู่กระบี่อะค่ะ อ๋อรสชาติของเย็นๆค่ะ
ซื้อที่ไหนเอ่ย
เย็นๆ ซื้อที่ร้านค้าที่ตรงกันข้ามกับที่ร้านทำงานนะคะร้านขายของชำค่ะลูกฝันไปหรือเปล่า <laughs> อะไรแบบนี้
ขณะผมเองก็ยังว่าจริงเหรอ จริงหรือผม
ก็
นั่งคอยลูกค้าอยู่
อยู่ด้วยกันป่ะฮะ
ไม่ครับ แฟนโทรบอกว่าอ่าพี่ได้รางวัลจาก Ichitan ถึงผมว่าจริงเหรอ ผมก็ยังไม่เชื่ออีกพอมาตอนนี้ก็โชคดีมากเลยครับ
แล้ว
แล้วก็
แล้วตอนที่แบบโอ้โหชัวร์แล้ว
ใช่น้ำตาไหลมือสั่นหมดเลย
ได้
นอนไม่หลับเลยครับเมื่อคืนนอนไม่หลับเลย
ค่ะนอนไม่หลับเลยเป็นหนี้อ่าไปกู้เงินมาสร้างบ้านนะคะ ก็ประมาณห้าหมื่นหกหมื่นนะคะ
ก็ยังฮะสองล้านเก้าหมื่นนี่จะเอาไปทำอะไร
ค่ะก็ส่วนส่วนหนึ่งก็ไปสร้างบ้านให้พ่อให้แม่อยู่อะค่ะอ่าสร้างบ้านตัวเองแล้วก็เป็นทุนการศึกษาให้ลูก เก็บไว้เป็นทุนการศึกษาให้ลูก
แล้วก็ทำอาชีพด้วยครับ
ค่ะ
ผมขับรถรับจ้างครับ ที่บขสกระบี่ครับ
เปลี่ยนงานไหมครับหรือว่า
เปลี่ยนครับ
จะจะทำอะไรครับอยากทำอะไร
เรียน
ก็เหมือนเดิมแต่ว่าเปลี่ยนเป็นคือรถตู้ครับ
ก็มีมั่งอะค่ะลำบาก แต่ว่าถ้าเหมือนกับว่าถ้าเราลำบากเอออยู่ด้วยกันถ้าเกิดอ่าเข้าใจกันเราก็มีความสุขอะค่ะขอบคุณมากๆค่ะที่ยังใช้ชีวิตร่วมกันแล้วก็ยังเหมือนเดิมอะค่ะ มีบ้างแหละทะเลาะกันบ้างเล็กๆน้อยๆก็ให้อภัยซึ่งกันและกันนะคะ
ก็ไม่มีอะไรผมก็ดีใจมากครับ ได้มาณจุดจุดนี้ ซึ่งหลายๆคนก็อยากจะได้ แต่รางวัลแห่งชีวิตอันนี้คันที่สิบเจ็ดอันนี้เป็นของเรา เราผมก็จะพยายามสร้างครอบครัว พยายามทำให้ครอบครัวมีความสุข และก็กำไรแห่งชีวิตนี้ผมจะเก็บรักษาแล้วก็จะพยายามต่อยอดไปให้ถึงลูกถึงหลานครับ
ก็ขอขอบคุณมากนะคะที่มีอ่าโปรแกรมดีๆแบบนี้อะค่ะ แล้วก็ขอให้คุณตันแจกต่อไปเรื่อยๆนะคะ
ขอบคุณคุณตันมากเลยนะครับ ที่มีวันนี้ได้ก็สาเหตุจากคุณตันนะครับ แล้วก็ขอบคุณเป็นอย่างมากที่ทำให้เราได้มีวันนี้ครับ ขอบคุณครับคุณตัน
Ichitan รหัสรวยเปี้ยตอนรางวัลแห่งชีวิต